สวัสดีครับ นี่ยังเป็นคลิปทดลองเอาสปอยจากช่องชุมชนมาใส่เสียงโดยโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับผม คลิปนี้ได้ทำการแก้ไขชื่อตัวละครบางตัวที่ออกเสียงผิด โดยใช้ภาษาอังกฤษเข้าไปแทนนะครับ
เศษห้าสิบหกส่วนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อริสเตียจักรพรรดินีผู้ถูกลืมเล่มสองแรงเอบวกอริสเตียได้เข้าทำงานที่กองอัศวินที่หนึ่งนอกจากจะสับสนกับท่าทีขององค์ชายรูบรีสแล้วเธอยังต้องเผชิญหน้ากับความรู้สึกของตนเองและบรรดาผู้คนที่อยู่รอบข้างตลอดจนการคัดเลือกองค์หญิงจากต่างอาณาจักรเข้ามาเป็นพระชายาของรูบรีส เล่มนี้มีการปูเนื้อเรื่องที่เข้มข้นและชวนติดตามยิ่งขึ้นตลอดจนเฉลยถึงแง่มุมที่คาดคิดไม่ถึง ส่วนที่ได้ประจุบวกมาจากตอนพิเศษในท้ายของเล่มที่แสดงถึงมุมมืดในจิตใจของตัวละครที่คาดไม่ถึงและยังช่วยขยายบางส่วนของเนื้อเรื่องหลักจึงทำให้เนื้อเรื่องมีความสนุกและน่าติดตามยิ่งขึ้น มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป อริสเตีย นางเอก ได้เข้าทำงานที่กองอัศวินที่หนึ่งของดยุคราซอในฐานะผู้ช่วยรองหัวหน้าหน่วยเพื่อที่จะเป็นผู้สืบทอดตระกูลโมนิกและกองอัศวินที่สองในอนาคตโดยต้องทำงานเอกสารต่างๆพอเลิกงานต้องฝึกดาบกับคาเซนเพื่อนนางเอกหนึ่งในสองอัจฉริยะของจักรวรรดิผู้เก่งกาจวิชาดาบ อริสเตียที่เข้าทำงานในวังได้พบกับรูบอริสอ องค์ชายรัชทายาทอีกครั้งหนึ่งทำให้เธอทราบว่าเขาทราบถึงวันตายและดอกไม้ที่มารดาเธอชอบ อริสเตียที่ต้องการอยากทราบความเป็นจริงจึงสอบถามอัศวินที่เคยรู้จักมารดาเธอ จึงรู้ว่าสมัยเด็กรูบริสเคยมาเที่ยวที่บ้านเธอและอยู่ในวันที่มารดาเธอเสียชีวิตด้วย แต่บิดาของเธอได้สั่งปิดปากไม่ให้ทุกคนกล่าวถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ อันเลนดิสเพื่อนนางเอกหนึ่งในสองอัจฉริยะของจักรวรรดิผู้ที่มีความทรงจำและความฉลาดเป็นเลิศ ได้จัดงานเลี้ยงน้ำชาขึ้นและเชิญอริสเตียไปด้วยเพื่อช่วยให้เธอได้เปิดตัวและรู้จักบุตรีตระกูลขุนนางอื่นๆ แต่บุตรีตระกูลนูแอลกลับพูดถึงข่าวลือของอริสเตียกับคาเซนเป็นคนรักกันขึ้นมาอันเลนดิสจึงทำชาหกใส่ชุดอีกฝ่ายจนต้องรีบกลับไป ต่อมาตอนเข้าเฝ้าพระจักรพรรดิในงานปีใหม่ พระจักรพรรดิตรัสถามถึงข่าวลือของเธอกับคาเซนที่เกิดขึ้น เพราะมีคนเจตนาปล่อยออกมา และหลังจากเข้าเฝ้ายังได้พบกับตระกูลดยุคเชนา จากข้าราชการฝ่ายขุนนางที่เป็นปรปักษ์กับข้าราชการฝ่ายจักรพรรดิที่ได้ต่อว่าสายเลือดของเธอเป็นสายเลือดชนชั้นต่ำ ทำให้อริสเตียพยายามสืบหาความจริงของมารดาที่มาจากตระกูลสายหนึ่งในตระกูลปกครองของตระกูลโมนิกตระกูลของบิดา ต่อมาในงานเลี้ยงฉลองพิธีประดับยศอัศวินของคาเซนอริสเตียไม่สามารถไปร่วมงานได้เพราะต้องการหลีกเลี่ยงข่าวลือ รูบริสจึงพาตัวเธอไปในฐานะว่าที่คู่หมั้น เพราะนางเอกเลือกที่จะสืบทอดตระกูลจึงปฏิเสธ พระจักรพรรดิจึงถ่วงเวลาออกไปจนกว่านางเอกจะทำพิธีบรรลุนิติภาวะแล้วค่อยตัดสินใจอีกครั้ง พร้อมทั้งแสดงตัวเป็นเจ้าของต่อหน้าอัลเลนดิสและคาเซนชายหนุ่มทั้งสองที่หมายปองตัวอริสเตีย ในงานเลี้ยงอริสเตียได้ทราบถึงกลุ่มบุตรีขุนนางฝ่ายจักรพรรดิไม่พอใจเธอที่เป็นว่าที่คู่หมั้นองค์ชายรัชทายาททั้งยังมีข่าวลือกับชายหนุ่มอีกสองคนจึงทำให้อริสเตียทราบถึงการสร้างฐานอำนาจของเธอในกลุ่มของบุตรีข้ารับใช้ฝ่ายจักรพรรดิเพื่อต่อต้านกับข้ารับใช้ฝ่ายขุนนางอริสเตียจึงไปร่วมงานเลี้ยงของบุตรีขุนนางจากตระกูลนูแอลที่เคยเผลอพูดเรื่องข่าวลือของเธอออกมา ซึ่งตระกูลนูแอลเป็นตระกูลขุนนางที่ร่ำรวยจากการค้าอัญมณี เมื่ออริสเตียไปสนิทสนมด้วยทำให้เธอสามารถผูกสัมพันธ์กับเหล่าบุตรีขุนนางระดับล่างที่ไม่ค่อยมีอำนาจแต่กลับเป็นกลุ่มที่ทำการค้าทางด้านเครื่องประดับและอัญมณี ทำให้บุตรีขุนนางกลุ่มนี้หันมาสนับสนุนเธอ ได้แลกเปลี่ยนผลประโยชน์กันโดยสนับสนุนให้อีกฝ่ายมีอำนาจเพิ่มและทำกำไรจากปิ่นปักผมที่อาศัยความทรงจำก่อนย้อนเวลามาออกแบบ แลกกับอีกฝ่ายยอมเข้ามาเป็นพวกและคอยหาข้อมูลพร้อมสนับสนุนเธอ ต่อมาฝ่ายขุนนางต้องการจะผลักดันให้มีชายาองค์ชายรัชทายาท นอกจากจะมีการแอบลอบสังหารอริสเตียแล้ว ทำให้ต้องมีอัศวินมาเป็นองครักษ์แอบปกป้องเธอตลอดเวลา ยังคิดจะนำองค์หญิงจากอาณาจักรต่างๆเข้ามาคัดเลือกเป็นพระชายาของรูบรีสในพิธีฉลองวันสถาปนาจักรวรรดิ อาริสเตียและเหล่าอัศวินในกองอัศวินที่หนึ่งจึงต้องทำหน้าที่คุ้มครองเหล่าองค์หญิงจากห้าอาณาจักรที่เข้ามาร่วมพิธีและคัดเลือกเป็นพระชายาของรูบรีส มีหลายครั้งที่องค์หญิงจากยีตอที่พยายามเข้าหารูบรีสและแสดงอาการดูถูกอาริสเตียเพราะได้รับการสนับสนุนอย่างลับๆจากตระกูลดยุคเชนา ฝ่ายขุนนาง แต่อาริสเตียก็ได้รับการปกป้องจากรูบรีสจากการโดนดูถูก ในวันพิธีฉลองวันสุดท้ายที่จะเป็นการประกาศตัวถึงว่าที่พระชายาของรูบรีส อริสเตียได้เข้าเฝ้าพระจักรพรรดิและได้รับมอบมงกุฎเทียร่าอันเป็นสิ่งที่มีแต่เชื้อพระวงศ์เท่านั้นจะสวมได้ เมื่อเธอออกมาร่วมงานเลี้ยงกับโดนดยุคเชนาต่อว่า จนทำให้รูบรีสออกมาปกป้องพร้อมทั้งบอกว่าในบรรดาองค์หญิงทั้งห้าเขาไม่เลือกใครเลยที่จะเป็นว่าที่พระชายาของตน เพราะองค์หญิงแห่งยิตอโซฟูและโซโลทั้งสามคนนิสัยไม่ดีส่วนองค์หญิงจากลิซาก็รักอยู่กับอัศวินของเธอและคนสุดท้ายองค์หญิงเคเซียนจากลัวก็แค่ต้องการมาเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสองอาณาจักรเท่านั้นไม่ได้คิดจะมาคัดเลือกเป็นพระชายาและมีความรู้สึกดีๆกับเซอร์ราซอพี่ชายของคาเซนทำให้แผนของจดยุคเชนะต้องล้มพับไปจากการเปิดโปงของพระจักรพรรดินอกจากนี้พระจักรพรรดิยังได้บอกกับอาริสเตียว่าการตัดสินใจครั้งนี้มาจากรูบรีสเป็นคนตัดสินใจเองทำให้อริสเตียฉุกใจคิดถึงหลายสิ่งหลายอย่างที่รูบรีสทำให้กับเธอ ทั้งการปกป้องและแสดงว่ามีใจให้กับเธอ ทำให้หัวใจของเธอต้องสับสนและลังเล เพราะยังจดจำถึงชาติก่อนที่เธอจะเสียชีวิตได้ ถึงเขาที่รักหญิงสาวคนอื่นและเย็นชากับเธอ จนเธอและบิดาต้องเสียชีวิตทำให้เธอที่คิดมากต้องล้มป่วยลง อันเลนดิสได้มาเยี่ยมอริสเตียที่ป่วยพร้อมทั้งมอบลูกแมวที่มีขนสีเงินเหมือนเส้นผมของเธอให้กับอริสเตียเธอจึงตั้งชื่อมันว่าลูน่าพระจันทร์พร้อมทั้งชวนเธอไปเที่ยวเล่นในงานเทศกาลของหมู่บ้านหลังจากที่เธอหายป่วย อริสเตียที่ไปเที่ยวงานเทศกาลกลับอันเลนดิสได้ชมถึงละครเงาที่กล่าวถึงชายหนุ่มที่แอบส่งจดหมายให้กับผู้หญิงที่เขารักโดยไม่กล้าเปิดเผยตัว จนกระทั่งสุดท้ายหญิงสาวก็ไปแต่งงานกับพี่ชายของตนแทนก่อนที่ชายหนุ่มจะฆ่าตัวตาย คล้ายกับเรื่องราวของเขาอันเลนดิสจึงตัดสินใจที่จะสารภาพรักกับอาริสเตีย อริสเตียที่ไม่กล้าตอบรับความรู้สึกของเขาได้จึงรู้สึกเจ็บปวดและเสียใจ ทำให้อเลนดิสต้องตัดใจจากเธอ ยามค่ำคืนอริสเตียมองดูหมากที่เธอเล่นค้างไว้กับอเลนดิส เธอเปรียบตัวเองเป็นรุคออเลนดิสเป็นบิชอปคาเซนเป็นไนท์ตัวรุคอพยายามทิ้งช่องว่างไม่ยอมให้ตัวหมากทั้งสองเข้าใกล้ แล้วพอเปรียบรูบรีสเป็นคิงรุคอยิ่งถอยหนีแต่แสงของเปลวเทียนทำให้เงาของคิงแยกออกเป็นสองหมายถึงชาติก่อนและชาตินี้ของรูบรีสที่แตกต่างกัน แม้อริสเตียจะยังไม่ลืมความรักที่มีต่อเขาจากชาติที่แล้ว แต่ก็ไม่กล้าเสี่ยงกับเขาอยู่ดี เพราะกลัวว่าเมื่อจีอึนปรากฏกายมาทุกอย่างจะกลับเป็นเหมือนเดิม ปลอตอนพิเศษเป็นเรื่องราวของอเลนดิสที่เก็บงำยังความมืดของจิตใจตนเอง เขาในตอนแรกที่มาพบกับอริสเตียเพราะทราบถึงเรื่องราวของเธอจากพ่อที่อยากให้มั่นกับพี่ชายตนหลังจากที่ถอนมั่นจากรูบรีส อเลนดิสที่ได้พบกับอริสเตียเห็นถึงเงามืดในจิตใจเธอเช่นเดียวกับเขา จากที่คิดจะหลอกใช้ถึงผลประโยชน์จากตระกูลของเธอช่วยผลักดันให้เขาเป็นผู้สืบทอดตระกูลกลายเป็นหลงรักเธออย่างไม่รู้ตัว อยากครอบครองเธอไว้เพียงลำพังไม่พอใจแม้กระทั่งคาเซนและรูบรีสที่เข้าใกล้เธอ ถึงขนาดไปร่วมมือกับฝ่ายขุนนางทำเพื่อที่จะทำลายตระกูลโมนิก เพื่อที่จะได้รับพาตัวอริสเตียมาเป็นของตน เขาถึงขนาดวางแผนลักพาตัวเตรียมทรัพย์สินและบ้านสำหรับใช้ชีวิตอยู่กับเธอตลอดชีวิตโดยไม่เดือดร้อนเอาไว้ และก็ครั้งหนึ่งที่คิดจะฆ่าเธอดีกว่ายอมปล่อยให้เธอไปอยู่กับชายอื่น คลั่งรัก แต่สุดท้ายเขาก็คิดได้ว่า เธอที่มีชีวิตอยู่ดีกว่าเธอที่มีแค่อยู่ในความทรงจำของเขา พอรู้ว่าฝ่ายขุนนางคิดที่จะลอบสังหารเธออเลนดิสจึงเข้าไปสารภาพกับพระจักรพรรดิกลายเป็นสายเพื่อหายังข้อเสียของเหล่าองค์หญิงทั้งหลายมารายงานพระจักรพรรดิก่อนที่สุดท้ายเขาจะโดนตัดสินลงโทษให้กลายเป็นทูตไปยังอาณาจักรลัว เพื่อตกลงเจรจาทางทางทูตและช่วยให้เซอร์ราซอได้แต่งงานกับองค์หญิงเคเซียน สุดท้ายก่อนที่เขาคิดจะฆ่าตัวตายกลับเห็นถึงริบบิ้นผูกผมที่อาริสเตียมอบให้กับเขา มันเป็นของที่เขาเคยมอบให้กับเธอเพียงแต่นำชื่อของเขามาปักไว้ ซึ่งในริบบิ้นอันนั้นเขาได้แอบซ่อนกลีบดอกไม้ที่เป็นความหมายของความรักนิรันดร์ไว้ เขาจึงตีความว่าเขายังคงสามารถรักเธอได้ต่อไป เธอที่เป็นเหมือนดวงจันทร์ของเขา เมื่อเขาทำใจได้เขาจะกลับไปหาเธออีกครั้ง